เป็นทางการชื่อแท้ขุณสมารุนเี้าเจ้าสนหงเขาจ้าิบู้ิูจกำบโจอะไรตัวเจ้ายังไม่ัวกับการพาาน่อมีนวแล้วคืวเป็นปันมระหวงภาพิตกอบดเบิร์ดเนาะการเหตุเกี่ยวอับทีมงานของเขานี่จะต้องได้ผ่านเอกสารซะก่อนผ่านเอกสารนั่คือเอกสารจากทาเป็นารของเขานี่ ยื่นมาหาทางเมืองซะกอ่อนเิ่นรับฮู้และสำคัญที่สุดก็คือเขาบ้านใดเขาเมืองใดนี่เขาต้องได้โอ้ลมกับเจ้าของบ้านเจ้าของเมืองซะกอ่อนนั่นแหละคือมู่บ้านเทาก็ได้ไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์หนึ่งก็คือท่านเจ้าเมืองอันที่สองก็คือผบท,วทวเมืองอันที่สามก็คือโยธาเกี่ยวกับพื้นฐานโครงร้างทางเบิในการที่จะรับนักตรงเที่ยวท่านเจ้าเมืองนี่เป็นก็สิเว้าเกี่ยวกับเศรษฐกิจสังคมต่างๆให้ชาวฮู้ว่าเมืองเพื่องนี่มีการพัฒนาในใดแน่ นในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันและอนาคตเดชเพื่อเก็บกับมัางลกาวนี่เนาะไปบอกมู่เพื่อนต่างๆและก็ผู้ที่สนใจในการที่จะศึกษาข้อมูลต่างๆของมูลเอลในส่วนของโยธาอันนี้ถือว่าสําคัญหลายเพราะว่าในน้ำเลือดของเหาปัจจุบันนี่เนาะมีการฮยดแ้ขึ้นมาได้หลายนี่แหละเพิ่นสิมีการควบคุมกัในใดๆเนาะเพิ่นก็ได้บาถึงการควบคุมในการก่อสร้างโดยเฉพาะหม่กระทบกสิ่งแวดล้อมและหัวใจลักสําคัญก็คือที่เฮามามื้อนี่คือการทงเที่ยว ทางผนาทวทเนี่ยทานกันเดยพ่อถึงว่าเพื่อนชีมีการพัฒนาในปัจจุบันในการส่งเสริมในใดแน่และในอนาคตเป็นจังไดอันนั้นคือลักสําคัญหลังจากนั้นแล้วก็ได้เขามาอยู่ในในจุดนี้นั่นคือเพื่อนแพ้วังมณีซึ่งเป็นผู้ประกอบการอ่ธุรกิจเกี่ยวกับการตรงเที่ยวประเด้ถามสอบถามเพิ่นว่าเพิ่นมีกิจกรรมอันใดและจุดเด่นของเพื่อนเนี่ยคืออันคืออันใดแน่นั่นคือเป็นลักสําคัญในการที่จะซื้อออกไปให้มูเพื่อนละกห้ผู้สนใจในการที่จะมาเมืองเพืองได้ครับหู้และสามารถที่จะเดินทางข้ามาน้ำ มาตรงเที่ยวใน,นเมืองเรื่งได้เลยเพราะว่าอย่างราะวะป่า,าไดมหู้แล้วได้เห็นแล้วบาเมียนไดแน่โดยเฉพาะเรื่องของการเพื่อนแพนี่แหละคือว่าเป็นซิกเนเจอร์อันที่สองของการใส่บารอันนั้นเป็นลักสําคัญส่วนกิจกรรมปีกย่อยมันก็นจะเป็นกิจกรรมเด่นๆของแต่ละผู้ประกอบการเจ้าโดยแล้วกิจกรรมที่ท่านกําลังทิดอยู่ีนนี้เป็นไม่อย่างไรเจ้าอืมตัวน,นี้คือเนื่องจากว่าเอา่เพื่อนแพวังมณีนี่มันจะเป็นเพื่อนว่าที่มีความแตกต่างจาก ผู้ประกอบการอ,าอื่นๆนั่นก็คือในจุดที่พน,นุูนี่มันจะได้วิววิวมุมนี้เจาร้อยแปดสิบองศามันจะเห็นภูสองน่วยเนี่เอื่อนว่าเขาดูดเมฆหรือว่าภูดูดเมฆสองอันเนี่แล้วตรงกลางหรือว่ามองกลางนี่จะมีไหนา้าพรานัะนั้นเขาเอาโดนขึ้นไปบินมุมสูงเนาะห้เห็นเนาะห้เห็นรีสอร์ทของเพิ่อนอยู่ตรงเบิงเทิงนี่สิงคุกสา่างแล้วก็เห็นแพมันกระิษศาสตร์ลงไปโน้งามสุดยอดเลยแหละแล้วลก็เป็นวิวเดียว เนาะเป็นวิวเดียวเท่านั้นแต่หากว่าไปมองอื่นเรเห็นเนี่ยนอนตรงมา้ามองนี่กัรปสาสซาจ์เาได้ในการที่เจ้ามานางดีกาแฟกินกาแฟบรรยากาศมันไห,ห้กสิประมาณนี่แหละเจ้าโดยสุดท้ายนี้ฟากให้ทุกคนสามารถติดตามท่านได้ทางเดๆเดแล้วก็สามารถติดตามในการทันโลกทันราวได้ทางเดๆเดเจ้าอ,อ่อถ้าหากว่าอยากพู้การเกินไหวของทีมงานของเราเนาะสามารถที่จะเข่าไปเบิงในตัวภาพแห่งซาดลาวของเราทั้ง อทอสโลหนึ่งะกับทอสโลสามหรือในโลกของโซเชียลตฟอร์มอื่นๆบราจเป็น YouTube, Facebook, ยูทูปเฟซเฟซบุ๊กจาก็เข้าไปเลยเนาะโทรศัพท์เองทราบล้วเขาเนี่ยฝัจะเห็นกิจกรรมในหลายอย่างในหันโดยเฉพาะทีมงานอาทอสโลอล้าเนาะทันโลกทันาล้าิ่งเขาเดินทางไปทั่วประเทศแหละแม้กระทั่งประเทศลาเขาเองแหละกระตางประเทศ,เ,เ,ทเ,ทศเพื่อไปซอบค้นหาเนาะสิ่งใหม่ๆที่มีการเคลื่อนไหวอย,อยู่ในโลกนี้ เพราะว่าเหตุการณ์ยังจะเกิดขึ้นเดือนๆเพื่อฮาวกสิไปแล้วเอาสิ่งเหล่านั้นล่ะมาให้หมู่เพื่อนอผู้ที่ทิดตามแล้วก็บัานผูสมทางบ้านเนะ่ยเราได้พู้คำกันาวว่าประเทศลาวเฮานี่มีกามีความเคลื่อนไหวอันใดแน,น่และต่างประเทศเนาะมีความเคลื่อนไหวอันใดแน่ซึ่งสําคัญนะปัจจุบันเคลื่อนว่าถ้าเฮานี่เขาไปถึงเหตุการณ์ต่างๆหันได้ไวเ่าใดกแท่งเ,เป็นการดีเพื่อเขาเนี่ครับรู้ข่าวสารนั่นคือเป็นประเด็นหลักของทีมงานของพวกเฮาจา with um. you. สนบสนุนการเดินทางโดย